อย่าลืมกด subscribe ให้เราก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YellowRoom Gamer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว PES2021 นะครับว่าเมื่อเราสมัคร VIP ไปแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์แบบไหน เราจะโหลดแบบไหน แล้วก็ติดตั้งอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับด้วยความรวดเร็ว เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะต้องทำการโหลดนะครับ ไฟล์ทั้งหมดจะมีอยู่ 5 ไฟล์นะครับ 3 ไฟล์แรกนะครับ จะเป็นไฟล์เกม แล้วก็บวกไฟล์ patch นะครับ ส่วนไฟล์โคนามินะครับจะเป็นไฟล์เซฟนะครับ ที่จะเอาเซฟไว้ใน Document นะครับ วางไว้ที่ Document ทำการโหลดมาให้ครบก่อนนะครับ ถ้าโหลดไม่ได้ให้เปลี่ยนเว็บเบราว์เซอร์ จะเป็น Google จะเป็น Explorer หรือจะเป็น Firefox หรือจะเป็น Opera ก็ว่าไปนะครับ วิธีการแตกไฟล์นะครับ เมื่อโหลดมาครบลักษณะแบบนี้แล้ว โปรแกรมที่ใช้แตกไฟล์จะเป็น WinRAR หรือ 7-Zip นะครับ นะครับ แบบนี้ จะเป็น WinRAR ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าของใครใช้ไม่ได้กรุณาหาดาวน์โหลดมาใหม่นะครับหรืออาจหมดอายุมันไม่สามารถแตกไฟล์ได้นะครับ ก็เช็คด้วย ทีนี้นะครับให้เรามาทำการคลิกนะครับแตกไฟล์นะครับ eFootball นะครับ ไฟล์ zip นะครับ นามสกุลจะเป็น .zip นะครับแบบนี้ทำการคลิกขวาแล้วก็ extract here ครับวางไปเลยนะครับวางลงไปเลย หาพื้นที่ว่างๆสักประมาณ100 จิกนะครับ ก่อนที่จะวางนะครับ ส่วนตัวนี้ครับทำการแตกไฟล์เหมือนกันครับ extract here เหมือนกันนะครับ เมื่อ extract เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ก๊อปไปไว้ที่ document นะครับ นี่คือ folder document นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อทำการแตกไฟล์แล้วมาวางเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับแตก เสร็จก็สามารถเข้าไปเปิดเกมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราแตกออกมาแล้วนะครับ จะได้ ตัวเกมเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ในหน้าตาของโฟลเดอร์เกมนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็ให้ทำการ setting ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปให้ดูสเปคของตัวเองก่อนว่ามันสามารถที่จะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้จะช้านิดนึง เมื่อเช็คดูว่าโอเคสเปคของเราเนี่ยมันจะสามารถรันเกมตัวนี้ได้นะครับ เราก็ กดนะครับ CIDR ก่อนทุกครั้งที่จะเข้า นะครับ กด CIDR ก่อนนะครับ อย่าลืมกด CIDR เด็ดขาดนะฮะ ถ้าไม่กด CIDR นี่คือ อาจจะแบบเวลาเราเล่น Master League ไปมันอาจจะไม่เซฟนะครับ ก็ รบกวนนะครับ กดให้ด้วยนะครับ เข้ามาเช็คดูนะครับ ก็จะประมาณนี้สเปคเนาะ ทีนี้ดับเบิลคลิกที่ <coughs> CIDR นะครับ คลิกขวามาแล้วก็ run นะครับ admin นะครับ run admin ก่อน ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ ทำงานแล้วนะครับ CIDR ก็พับไว้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเครอสักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็น อย่างไรเมื่อรันเข้ามาแล้ว สามารถเปิดได้หรือเปล่าหลังจากที่แตกไฟล์ไปแล้วให้เช็คก่อนนะครับมีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ แพทนี้เป็นแพทตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็น 21.3.4 นะฮะ ไปข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับเป็น Crack เวอร์ชัน 1.0.5 นะครับ Data Pack อยู่ที่ 5.0 นะครับ Smoke Patch 21 เวอร์ชันที่ 3 นะครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนกันกับ เวอร์ชันที่ 19 เนาะหน้าล็อกอินเข้ามาแต่ข้างในจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ไปดู preview สักนิดหนึ่งเรื่องนักเตะแล้วก็เรื่องการ ทำพวก หน้าตาของนักเตะว่ามันจะมีความสมจริงหรือเปล่านะครับ ไปที่ทีมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูเป็นที่พรีเมียร์ลีกเลยนะครับ โอเคโอเดการ์ดมาแล้วนะครับ ตันวิลล่านะครับไบรตัน เบิร์นลี่เชลซี ดูเชลซีช้าๆนิดนึง มีใครเข้ามาบ้าง โอเค ซีเอ็กมาแล้ว ชีลู นูซันอูดอย ทีมมงเวนเนอร์โอเคมาละค่อนข้างที่จะมาครบแล้วไปดูฟุลแลม ลีดยูไนเต็ดนะครับเลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชสเตอร์ยูไนเต็ด มาคอลเลตฟอร์เมสันกรีนวูด โอเคคาวานี่นิวคาสเซิล เชอร์วิลล็อกโอเคย้ายไปแล้วเนาะปิดการสัญญายืมตัวเมื่อล่าสุด นะครับ อย่ายืมตัวไปดูเวสต์แฮมนะเวสต์แฮมน่าจะ พีคสุดแล้วนะครับเพราะว่าลินการ์ดนะครับมีอยู่เจสซี่ลินการ์ด โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูของลีกอะไรอีก ลาลิก้าสเปนปะ บาซ่าเนาะ มีอะไรอีก เรอัลมาดริด แอตเลติโกเนาะที่คุ้นเคยกันวาเลนเซียมีไหมอย่างนั้นโซเซดัด มีอะไรอัน มีไหม โอเคลีกอะไรอีกไปดูลีกไทยก่อน ว่าจะอัปเดตหรือเปล่านะครับไปดู VG ประทุมสิโอเคโค้ดโอ่ง ไปดู มาใหม่หรือเปล่าเดงโก้โอเคเดงโก้มาแล้ว ทองแดงดาโอเคแดงดาก็มาแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไมคอนสมูเอล โอ้อ่านยากอ่ะ ภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์เนี่ย ชลบุรี ชานรงค์มีไหม ชลบุรีชานรงค์ ชานรงค์ชานรงค์ มิดฟิลด์เรา ชานรงค์พรหมศรีแก้วโอเคมาแล้ว เจอแล้วนครราชสีมามาด้า ชิดชนกโอ้โหชิดชนก เนี่ยชอบมากเลยชิดชนก กองหน้า เดนนิสมูริโลก็โหดค่อนข้างโหดเลยนะสองตัวนี้ โอเค โอ้ดีคันยุบอ่ะ ดีคันยุบมาแล้ว เอาเรื่องนะแต่ว่ามันไม่ใช่ล่าสุดหรอกล่าสุดมันชิดชนกมันไป BG เนาะ มันไปแล้ว โปรลิสก็ค่อนข้างใหม่นะแพทดูจาก ก่อนปิดฤดูกาลเนี่ย บอสโคบิกเกียร์เทพก็อยู่แล้วเนาะ พอร์ต FC ท่าเรือ นิสันบูดินยา เซโกซัวเรส โบลี่โอ้โบลี่ยังมาแล้วอ่ะก็ใหม่นะครับ PT ประจวบ ราชบุรีมิตรผล โรเลอร์ปะราชบุรีมิตรผลเนาะ ไปดู ค้างคาวสุโขทัย สุโขทัย บัตโจจอห์นบักจิโอจอห์นบักโจ เอฟสันเมโล เนี่ยสองคู่นี้ก็ โหดใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าสุโขทัยเนี่ย ตกชั้นไปแล้วเนาะ สุพรรณบุรีไคออน มีใครอีก ไม่รู้จำได้แค่นี้ตราด FC True Bangkok พิสตองโด เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส มีใครอีก สระ วัดเดชมิตร โอเคสารวัตรเดชมิตรย้ายไปแล้วเนาะล่าสุดเห็นเจ้าตัวโพสต์เมื่อนี้ เอาโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง kick off ดูสัก นิดหนึ่งนะครับว่า เป็นยังไงสามารถ ใช้งานได้จริงๆไหม ก็ในการเปลี่ยนตัว หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เมนูเปลี่ยนตัวเมนู setting ก็จะประมาณนี้ อะไรอีก มุมกล้อง stadium มีอยู่52สนาม ที่ไหนเนี่ย อ่ะ ลีโอสเตเดียมเหรอ โอเคมีลีโอสเตเดียมเลยเหรอ อ่ะ kick off ไป อยากรู้ว่าลีโอสเตเดียมเป็นไง เห็นคนมีเห็นบางคนทำ patch มาแล้วนะครับเรื่องสนาม บางกอกการ์ดเนาะ โอเค ซิโรจัดทองครับส่งบอลให้ทิติพันธ์นะครับอีฟานฟานดี้วิกเตอร์กาดอโซ อันเดอร์ตูเนส ปะครับ มาโกฮุระ ซิโรจัดทองตัวใหญ่ครับชิงกันเคาะกันพลิกได้ไม่ได้ละทารัตเสียบอล ทิติพันธ์ ธีรศิลป์แดงดา โอ้โห ยิงแบบนี้ จบเลย อ่ะ โอเคครับพอหอมปากหอมคอครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่จะ สนใจนะครับก็อย่าลืมกด shader ทุกครั้งก่อนเล่นนะครับ มันเป็นตัว fix เข้าใจตัว fix ป่ะมันเป็นตัวแก้ นะครับตัว crack นั่นแหละพูดง่ายๆเนาะ นะครับ นี่ก็คือ PES 2021 ก็จะประมาณนี้ นะครับติดตั้งไม่ยากแล้วก็ง่ายนิดเดียวนะครับสนใจลิงก์ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับมีเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ